แม่น้องไอโฟนครับทำการหมุนเอาเกิดมาไม่เคยติดควายเหล็กจักเถือพี่น้องเอ้ย เคยปั้นแต่น้ำปั้นพี่น้อง <laughs> โอ้มีติดครับพี่น้องมีติด <laughs> ติดว่า
เดี๋ยว
กับสวัสดีพี่น้อง ทุกมองทุกบ้านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาดินรถไถครับเอามาล้างตาแดดครับพี่น้อง เป็นสนิมเมื่อแล้วครับพี่น้องครับ เป็นสนิมเมื่อแล้วครับพี่น้อง ติดตามชมครับพี่น้องมื้อนี้เฮ้อ ผู้หญิงมาติดรถให้เบิ่งครับมาติดอยู่ติดนั่นเลยมาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้องครับ ไม่ได้ไปถ่ายสิเลยครับถ่ายอยู่รอหน้าเฮือนแล้วมื้อนี้ ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับเฝ้าบ้านอย่างเดียว หาคนมาติดรถไถให้อยู่ครับ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับครึ้มหลายฝนกระตกครับ พอได้นำในๆเสื้อไฮเสื้อหน้าอยู่ มาล้างจอดครับพี่น้อง
ตอนนี้เทคดีเว้ย
ช่างกุ้ง ขนล้อมาส่งแล้วครับล้อ เหล็กล้อเล็ก ล้อแคบ ล้อหน้าแคบครับพี่น้องครับ โอ้คือมีเสียอาเหมาสวงอันรถ
ตอนนี้เทคดี
มีเสียอาเหมาสวงกิ่งรถมาพร้อมเดียว
โอ้ยนะก็ว่าพูด
<laughs> เอาเดียวก็ได้สับ <laughs> แล้วถ้าผู้สาวมาซื้อน้ำเลยเขาหมุนควายเล็กคือมีทันมา <laughs> ไปเพื่อวะ ฮะ แม่ค้าน้ำปั้นมิซูครับพี่น้อง <laughs> ก็ สร้างความสนุกสนานครับพี่น้องครับโดยชุมชน เอาเจ้ายันมา105มาพี่น้องเข้ามาปั้นดินครับพี่น้องครับ
ระดมคิดออกแล้วยายเขียน ยายเขียนระดม
ต่อไปเจ๊แพ้วครับร้านน้ำปั่นแม่ iPhone ส่งเฮาประกวดโดยเสี่ยอามครับพี่น้อง <laughs> เอาหมุนติดบ่ปิดหน้าไปทางนี้แหละท้อไหนเอาก้นมา
หายโผ
<laughs> คุณไม่ยกวาล์วมันไม่ลงนะนี่ต้องยกวาล์วนี่ยกวาล์วนี่
กำลังหายโผ
เอามืองัด
เอาไปตัดเอามี
เอามืองัดตัวนี้ออก
เอาคำมาหายโผล่ได้เด้อ มาพึ่งกันเถอะ
เฮาคือจะอยู่ไก่อย่าอยู่ไก่ถ้าอยู่ไก่จะมีได้แห้ง ดึงขึ้นดึงขึ้น แม่นงยกสุดบ่นะ ยกไม่สุดเอาไหม เอาไหมเฮ้ยบันทึก หมุน
เอาเพิ่นกะเอ็ดเอ็ดไปเอ็นโอแห้งเอามันได้ซ้ำนี้เหรอ
สั้นนั่นละ
เออ
เอาหมุนสิ
หมุนสิ
เราหมุนดิ
ยายเขียนมา
เอาพี่น้อง
ยายเขียนมา
แม่น้องไอ้พูนครับทำการหมุนเอาเกิดมาไม่เคยติดควายเล็กจักเถือพี่น้องเอ้ย
ตัดตีเหล็ก
เคยปั้นแต่น้ำปั้นพี่น้อง <laughs> โอ้มีติดครับพี่น้องมีติด <laughs> เอาจะเขียนมาดูมาลองดูปลาเคนเลี้ยงน้ำได้เลี้ยงน้ำได้ เลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำปั้นเร็ว มาหมุนลองเบิ่งดู เฮาคือจะอยู่ไก่อย่าอยู่ไก่ถ้าอยู่ไก่จะมีได้แห้ง ดึงขึ้นดึงขึ้น แม่นงยกสุดบ่นะ ยกไม่สุดเอาไหม เอาไหมเฮ้ยบันทึก หมุน
เอาเพิ่นกะเอ็ดเอ็ดไปเอ็นโอแห้งเอามันได้ซ้ำนี้เหรอ
สั้นนั่นละ
เออ
เอาหมุนสิ
หมุนสิ
เราหมุนดิ
ยายเขียนมา
เอาพี่น้อง
ยายเขียนมา
แม่น้องไอ้พูนครับทำการหมุนเอาเกิดมาไม่เคยติดควายเล็กจักเถือพี่น้องเอ้ย
ตัดตีเหล็ก
เคยปั้นแต่น้ำปั้นพี่น้อง <laughs> โอ้มีติดครับพี่น้องมีติด <laughs> เอาจะเขียนมาดูมาลองดูปลาเคนเลี้ยงน้ำได้เลี้ยงน้ำได้ เลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำปั้นเร็ว มาหมุนลองเบิ่งดู เฮาคือจะอยู่ไก่อย่าอยู่ไก่ถ้าอยู่ไก่จะมีได้แห้ง ดึงขึ้นดึงขึ้น แม่นงยกสุดบ่นะ ยกไม่สุดเอาไหม เอาไหมเฮ้ยบันทึก หมุน
เอาเพิ่นกะเอ็ดเอ็ดไปเอ็นโอแห้งเอามันได้ซ้ำนี้เหรอ
สั้นนั่นละ
เออ
เอาหมุนสิ
หมุนสิ
เราหมุนดิ
ยายเขียนมา
เอาพี่น้อง
ยายเขียนมา
แม่น้องไอ้พูนครับทำการหมุนเอาเกิดมาไม่เคยติดควายเล็กจักเถือพี่น้องเอ้ย
ตัดตีเหล็ก
เคยปั้นแต่น้ำปั้นพี่น้อง <laughs> โอ้มีติดครับพี่น้องมีติด <laughs> เอาจะเขียนมาดูมาลองดูปลาเคนเลี้ยงน้ำได้เลี้ยงน้ำได้ เลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำปั้นเร็ว มาหมุนลองเบิ่งดู ครับพี่น้อง ก็เป็นการดินสนุกสนานครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อยู่หน้าเฮือนครับพี่น้อง เป็นการ ทดสอบว่า ผู้หญิงละมุนรถได้บ่ครับแต่ว่าถ้าฮัดจักหน่อยก็เป็นแล้วครับพี่น้อง ถ้าฮัดหมุนจักหน่อยก็เป็นครับพี่น้องครับ อายุดีมีแห้งทุกคนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวย โชคดีโชคหมานครับพี่น้อง ครับ เอารถออกมาล้างครับวันนี้ เอารถออกมาล้าง ทำความสะอาด สนิมขึ้นหลายแล้วครับ สนิมเริ่มขึ้นหลายแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่คนครับ สวัสดีครับ